หายเป็นหานเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมอยู่แมป ที่ชื่อว่าตามหาปุ่มนะครับ ภาค2นะภาคแรกผมยังไม่เล่นดีนะ มาเล่นภาค2เลยนะผม ก็ แมปนี้ก็คนสร้างนะ ผมจะไว้ในใต้คลิปนะ หรือว่าคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะฮะ ก็วันนี้เขาสร้างว่าก็โอเคอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปกดตรงนี้ก่อน ปึ๊บนี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แมป ล่าปุ่มภาค2นะครับผมซึ่งเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันล่าสุดเลยนะก็คือ 1.0.5 นะครับเป็นซึ่งมี command นะฮะสามารถใช้ command ได้นะครับผมเนี่ยปึ๊บขึ้นหน้าจอนะครับผมก็อันนี้น่าจะเป็น command little นั่นเองนะครับผม โอเค เนี่ย เดี๋ยวเขาบอกว่ากดปุ่มเพื่อเริ่มนะครับผม เราก็กดเดี๋ยวรออะไร โอเคเลเวลทำไมเขียนผิดล่ะเลเวล <laughs> เลเวล1โอเคนะฮะ หาปุ่มนะครับผม ปุ่มน่าจะอยู่แถวนี้เนาะ ปึ๊บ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  แม่เราเซียนอ่ะบอกเลย เขารู้ว่าอยู่ตรงนี้ เนี่ยง่ายๆ <laughs> ต่อไปเลเวล2นะฮะ เฮ้ยสวัสดีไก่ตีไก่ได้ไหม <laughs> ไก่ร้องเลยเตอะ Minecraft ก็ไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยใน Minecraft เนี่ยเล่นแต่คุกกี้รันเนาะ ก็ดูเขาก็เบื่อเหมือนกันแหละนะ นี่ ผมแค่ทัวร์เฉยๆรู้มีตรงเนี้ยเนี่ยกดเลยโตเลเวล3นะผม เขียนผิดนิดนึงนะน้อง <laughs> โอเค ตรงนี้ขึ้นได้เหรอ อ๋อมันเป็นแมปไอ้นั้นเนาะโอเค หรือให้เราขึ้นข้างบนไป ขึ้นเหรอ ฮะ มันคืออะไรเนี่ย ไม่มีอะไรอยู่บนหัวเราฮะ ในปุ่ม What ปุ่มอยู่ไหนเนี่ย ปุ่ม ไหนปุ่ม ปุ่มอยู่ไหน ไม่เห็นปุ่มนี่ หรือว่าเขายังไม่แปะปุ่มที หรือว่าเขาแปะแล้ว น้องเขาแปะยังเนี่ย หรือว่าน้องเขาไม่แปะทีฮะ ไม่แปะทีใช่ไหมน้อง เดี๋ยวพี่ดูตรงไหนก่อนดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้องไม่แปะเหรอ อ่ะเกมหมดแป๊บ โอเค น้องไม่แปะทีใช่ไหมน้อง TP โอเคเดี๋ยวพี่แปะแล้วกัน ปุ่มอยู่ไหน แล้วก็วางตรงนี้เลย The end จบนะครับผมโอเค กดปุ่มไปเลย นี่อะไรอ่ะ game mode 0 game mode 1อ๋อโอเค game mode 0แล้วไป game mode 0แล้ว game mode 1เดี๋ยวอะไร กดปุ่มไปเลย ก็นะครับจบได้ลงแล้ว นะ ถ้าอยากได้มีภาค3นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ Credit ด้วยล่ะ YouTube นั่นแหละตามชื่อเลยนะครับผม อย่าลืมกด ไลค์ไลค์ต้องมีตัว E นะแชร์แล้วก็ sub ด้วยนะครับผม บอกเลย โอเคนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวผมทัวร์ก่อน ว่าเขาใส่ command อะไรมั่งเนาะ โอเค อันนี้เขาใส่ return นะครับผม return ใช่ไหม ตรงนี้ return เหมือนกันกดปุ่มเพื่อเริ่ม แล้วก็นี้ teleport โอเค แมปก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดนึงเนาะ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวผมแก้ให้ <laughs> ไม่ต้องแก้ก็ได้มั้ง <laughs> โอเค ก็ จบเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ๋อใครอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะหรืออยากให้ผมทำแมปอะไรก็ รีวิวสิไม่ใช่ทำแมป <laughs> ให้ผมรีวิวแมปอะไรก็สามารถคอมเมนต์เลยใต้คลิปพูดสองรอบแล้วโอเคฮะ ก็ ช่วงนี้ก็อยากจะทำ Minecraft เนาะไม่ใช่ว่าจะทำคุกกี้รันอย่างเดียวนะโอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วย กระทืบกระทืบ <laughs>